สวัสดีครับ วันนี้ครับผมก็จะมานะครับบอก ไม่บอกดิมาสอนนะครับ วิธีการ ลง mod นะครับสำหรับสาย boxing แล้วก็สาย PVP นะครับต้องการ FPS เยอะๆนะครับ ไม่เน้นภาพสวยนะครับ mod นี้นะครับมันจะทำให้ท้องฟ้านะครับเป็นสีดำเลยนะครับ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราจะมาดาวน์โหลด mod นี้นะครับ ต้องเข้า Discord นี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ พอเข้ามาแล้วครับก็ให้ไปกดรับยศหรือรับอะไรต่างๆ ให้มันเรียบร้อยนะครับ พอรับแล้วนะครับก็จะเห็นช่องดาวน์โหลดนะครับ ก็กดเข้ามาช่องดาวน์โหลดเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เลื่อนหาวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ 2021 นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ พอกดเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ พอขึ้นหน้านี้มานะก็ปิดไปไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับ แล้วก็รอจนมัน ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ประมาณ 4 M เอ้ย400ดิ400 MB นะครับ 400 กว่านะฮะ โอเคนะครับ พอโหลดเสร็จนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ก็ให้ทำการกดคลิกขวานะครับ แล้วก็แยกไฟล์เลยนะครับ โอเคนะครับ พอแยกไฟล์เสร็จนะครับ ก็จะได้ ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ก็ให้เราทำการเปิดมาอีก หน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ มาที่ Desktop นะครับ จากนั้นก็กด คลิกขวาตรง fivem นะครับ แล้วก็ Open File นะครับ แล้วก็มาตรงรูปหอยทากนะครับ พอกดเข้ามาแล้วครับ ก็ ให้ทำการลากไฟล์นี้มาลงเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเข้ามาในเกมนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ท้องฟ้าก็จะสีดำนะครับ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยนะครับ อันนี้คือผมปรับภาพกากสุดหมดเลยนะครับ เพราะว่า ไม่เน้นสวยนะครับ เน้นแบบลื่นนะครับ เน้น FPS นะ ส่วน FPS นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ยังไงอะขึ้นอยู่กับเซิร์ฟด้วยนะครับ บางทีแล้วก็กับสเปคคอมเราเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เล่นได้ลื่นๆนะครับสำหรับก็ใช้ได้นะสำหรับคอมใครที่ไม่ค่อยแรงนะ ฮะ นี่ฮะก็ต่อยได้นะครับ
ไวหมด
ประมาณนี้ครับ อุ้ย โอเค ถ้าใครว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อใครหลายคนนะครับ
ให้หมดด้วย เนี่ยกูซ้ำด้วยเฮ้ย
ก็อย่าลืม
เนี่ยกูรอด
กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคงต้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ